ฮัลโหลทำอะไรกันเด็กๆ โอ้ยอันนี้นะคะพี่ขาม นอนเฝ้าน้องนะ น้องตูมดื้อไหมเนี่ย น้องตูมดื้อเหรอ น้องตูมทำไรอะ่ะ ฮะ หมาพันธุ์ไซบีเรียนของแท้นะคะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ปอกมะพร้าวได้ด้วยนะ โอ้โห จะหมดแล้วลูก ทั้งลูกแล้วลูก ไม่ต้องมาถอนหายใจใส่เลยอะ มะพร้าวยายไม่ได้เก็บอยู่บนพื้นธรรมดานะ ฮะน้องขาม น้องจูมเป็นไรอะน้องจูมเป็นไซบีลิงปะฮะถามว่าน้องดื้อปะ ดูดิ ไม่คาบอะไรก็ต้องคาบอะไรอย่างหนึ่งใช่ปะ วันนี้อะไร วันนี้มะพร้าวนะฮะ ถามเตือนน้องแล้วใช่ไหม ถามเตือนน้องแล้วนะว่าไม่ให้เอามะพร้าวยายมาเล่น ถามเลยต้องเฝ้าเนี่ยว่าน้องดื้ออะ ใช่ไหม น้องดื้ออะขามเตือนน้องแล้วอะดูสิน่ะ ไปแอบเอามาทำไมอะมะพร้าวของยายอะ มะพร้าวยายอะไปเอามาทำไมเดี๋ยวยายก็ดุหรอก ดูสิดูน้องสิ ยังกัดต่อยังไม่สนใจเลยอะนะ ต้องทำโทษนะรู้เปล่า ต้องทำยังไงดีอะ ให้น้าไปเรียกยายดีไหมขาม ให้น้าไปเรียกยายมาตีน้องดีไหม ดูน้องทำดี ดีไหมลูก ฮะ ถามว่าน้าไปเรียกยายมาจัดการน้องจูมดีไหม ดูดิดูน้องจูมทำดิ ให้ตีน้องไหม ถามให้ตีน้องไหม ตีเลยนะตีเลยเหรอ <laughs> อันนี้นะฮะแหม เฝ้าดูความเพียรพยายามของน้องนะจะปอกได้แล้วขามดู น้อง มันจะปอกได้แล้วนะเนี่ยขามดู เก่งแท้ตุ้ม เป็นหมาหรือเป็นลิง เห็นแม่ชอบเรียกไซบีลิงไซบีลิง ก็เลยทำตัวเป็นปอกมะพร้าวให้ได้เหรอ วันวันหนึ่งเนี่ยนะ กัดไม้กวาดมั่งแหละ คาบของในบ้านมั่งแหละ กัดกระดาษมั่งแหละคาบตะกร้อไปฝังมั่งแหละ ใช่ไหมขาม ดูยังไม่สำนึกอีกดู นะ กัดต่อยังมั่นใจ เดี๋ยวตามาตาจะมาจัดการ ตาจะมาจัดการน้องจูมแล้ว ไม่ได้สนใจเลย ดูปล่อยให้พี่มานอนเฝ้าอยู่ได้ ตัวเองก็ดื้อเหรอ ฮะ ดื้อเหรอ ถามดูน้องดีลูก น้องดื้อเหรอ ถามก็ให้มือนะอย่างเดียวเลยไปเร็วๆไปคาบมะพร้าวมา มะพร้าวนี้ ยังไม่หยุดนะ ไปไหนอะไปไหนอะจะเอาไปไหนอะ จะเอามะพร้าวไปไหนอะคาบไปไหนอะ เออ โดนดุก็ไม่สำนึก นะเศษกระดุมกระดาษนะฝีมือใครขาม ฝีมือใคร ฝีมือขามหรือฝีมือน้อง บอกนะมา ฝีมือใคร กล่องนมนะฝีมือใครฝีมือขามมาเปล่า ใช่ฝีมือขามมาเปล่า ไม่นะ ไม่ใช่ฝีมือขาม ใช่ไหม ขามแค่นอนเฝ้าเฉยๆอ่ะนู่นเลยไอ้ตัวดื้ออยู่นู่นเลยนะนู่นนู่นนู่นดูเอาเท้าตะปบไว้น่ะเท้ามอมอมน่ะขามใช่ไหม เดี๋ยวนะขอถ่ายหน่อยนะน่ะเท้ามอมอมน่ะตะปบไว้ได้ยังไงเนี่ย โจม เนี่ยเท้าก็มอมอมเนี่ยพี่ดูเท้าน้องตูมนะคะสาเหตุของความเท้าไม่เคยสะอาดนะคะดูเอาจริงเอาจัง เอาจริงเอาจัง แหม ดูไม่ได้สำนึกตูมพอแล้วลูกพอแล้วตูมเดี๋ยวยายออกมาเห็นยายตีนะ ยายตีนะ ระวังยายออกมาเห็นยายตีนะ นี่นะเห็นตาเดินแวบๆอยู่แถวนี้ด้วยเดี๋ยวตาเห็นตาไปฟ้องยายนะ ยายออกมาตีตูมนะหยุดพอแล้วลูก น้องตูม มาตูม ตูม ตูมมี่ น้องตูม ฟังนามากเลยลูก หนูฟังนามากเลยลูก ดูนะฮะ ตะปบเข้าไป เอาเข้าไป จะเสร็จละ จะดูซิว่าจะได้ถึงไหนเนี่ย จะปอกหมดลูกแล้ว จริงจังมากเลยตั้งแต่เช้าแล้วมั้งเนี่ย ฮะ สภาพเนี้ย ดูความจริงจังของเด็ก วันนี้มาด้วยมะพร้าวล้วนๆเลยฮะ ตูมี่ฮะมาสายพันธุ์ใหม่ ไซบีลิง นี่ถ้าปีนต้นมะพร้าวได้นี่ นาเรียกจริงๆนะเนี่ยตูม เสียดายบ้านเราไม่มีต้นมะพร้าวนะ อยากรู้ว่าตูมจะปีนได้หรือเปล่า หรือกัดเป็นอย่างเดียว อยากกินกับข้าวที่ทำมาจากกะทิเหรอลูกฮะ ช่วยยายปอกอะกลัวยายไม่มีแรงปอกอะ นะอย่าถ่าย นะอย่าถ่ายเยอะ อย่าถ่ายตูมเยอะ ตูมจะไปแล้วนะ ดูพี่ขาม <laughs> พี่ขามผู้นั่งเฝ้า เบื่อเหลือเกิน เบื่อน้องเหลือเกิน พี่ขาม ห้ามน้องหน่อยลูก พี่ขาม ลมเย็นหรือยังไงเนี่ย ไม่สนใจเลยอะ มา นอนเฝ้าน้องต่อดีกว่า เบื่อแล้วขี้เกียจจะห้าม เซ็งเนาะ นะเนาะ น้องมันดื้อเนาะ ขามนอนเฝ้าดีกว่า ขามเบื่อแล้ว มาอีกแล้วไอ้ตัวแสบ อย่าไปแกล้งพี่เขาละ แหมเบื่อจากมะพร้าวก็มาแกล้งพี่ต่อเลยนะตุมี่ คิดว่าตัวใหญ่เหรอ ทับพี่เขาได้เหรอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ เพื่อที่จะไปห้ามทับเด็ก แล้วก็เก็บมะพร้าวของยายให้เรียบร้อยนะคะทุกคน บ๊ายบายครับ